แม่แม่ กูถามมึงอยู่หรอก
ใช่บ่เอาเลยได้จ้ะ
งานนี่ ถ่ามันเอาป้ากู อุ้ย
หอมแม่
หอมยัง
หอมเฮ็ดเนาะ
ท่านในวิธีมา
อ๋อ ไปพี่น้อง สบายดีละสวัสดีเด้อป้าลุง วัดสุขุสุคน หัว ว่าเป็นตาย่านแท้ชู ว่าเป็นตาย่านแท้
ตัวอยู่ได้ยัง
หัว เอ้ยกูตามกฎอีผ้าได้ป่ะสิ
มาแล้วแต่เฮา
เออ
ของมันพอดีใบบันไดตัวนี้
เอาไปแบบว่าหมองหมอง <laughs> หมองอันที่มันปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวว่า
เอาพี่เฮ็ดสิเบื่อวะที่ว่าได้ปวด
เฮ็ดเฮ็ดยังเฮ็ดคนเบื่อเฮ็ดคนเบื่อ อ้าครั้งแรกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ ป้าหน่อไม้เฮ้ย เอาเฮ็ดบ่ น่ะ ถ้าบ่ได้เฮ็ดห่าวหน่อไม้มาแกงเด้อ เฮ้ย มี
อ๋อหมุนคักหมุนแน่แท้
มีแต่โพนเฮ้ย
มีเฮ็ด
เลาะเลาะไปทางเขาพุ่นละวะ ทางนี้ชุดป่าอ้อยได้นี่ เห็นแต่โพน อือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ป้าหน่อไม้เนาะ
อ๋อค่ะแท้
อ้าน่ะ บ่มีถุง
ไม่ใช่ไหมครับ
นะ
ไปมีไปหาฮักเอานาเนงมันคักครับ
โอ้ย
มีอยู่สองอย่างมีเสือกับถุงยาง
มีบ่ถุงยางกูสิบอกเอา
แค่ถุงยางนุ่มนายเดี๋ยวท้องนี่ เจ้าเอาไว้บ่ เอาเดี๋ยวท้องไม่ไล่ได้นี่นะ
อืม แมงน้ำไม่ไรเนาะ ป้าวันนี้กู จะได้หน่อไม้เมื่อแกงจ้า กูน่ะอ้าถ้าแมนปอกเอา เนาะ คาดไปนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูอยากเฮ็ดหนาเฮ็ดเด้
อย่าโทษทับเลย ที่บอกมาหรอ
นะ
เออถึงมันมีวันเนาะ
ใส่แมงหน่อไม้นะ โอ้
ใช่ก็ถึงกันเนาะ
ฮะ
แต่เราโบนี่
โคกมันบอกบ่สู โคกนะ ฮะเขาก็มาดงจ้ะ
คนได้ที่
โคกมันยังบ่โคกมันยังบ่
เฮ้ยเฮ้ย
เอานี่ที่กูเขาก็ไงเหรอ
เขาเคลียร์เนาะ เขาพูดเอายังนี่
อืมคุณนี่เลย ย่านดิ ย่านดิ
อย่างนั้น
มันใบไม้เหี่ยนเขาแค่แค่มันแค่แค่
ไปรถ มีเห็ดบ่
มันตกบ่นี่
โอ้ยแม่ท้อง
เฮ้ย
ไม่เหยียบเนาะ
ไป
นั่งเด้อเด้อ
ชูอย่าพากูไปหมองไม่บ่งเลย ย่านนี่
กำลังเห็นขี่มันว่ะ
เฮ้ย
มันคงเล่นได้ไงเนี่ย
ไม่ไหวนะ
เดี๋ยวงาติ้ม ใส่กัน
เฮ้ย เอาเอาอย่างน้อยฮะก็ได้จีเลยแหละป้าเอ้ย
บอก
ได้ละตามดิ
นั่งอยู่เนาะ
อืม
บ่อนไปเช้ายังบ่ได้เห็น
แม่นอดีด้านน่ะหัวโพนนั่นก็ เป็นเงิน
ขอบคุณ เอาหาไปเบิดแล้ว ย่านแต่อันเดียวเนี่ย เฮ้ยไปก่อนไปเบิ่งก่อนเฮ้ย เบิ่งหน้าเฮ็ดก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เห็นหน้าผ้า
ใช่ใช่ปะอัน โอ้ให้กูเบิ่งน้ำในเฮ็ด
บอกเลยเฮ้ย
โอ้นี่เด้
บอกเลยเฮ้ยปวดเข่าเออทำไหม
แม่นบ่ตัวนี้
อืมเบิ่งไหมถ้าท่อมันหางรังบูดินกันนี่เลย
บ่ พามาเชียร์ดูค่ะ
เคลียร์เบิ่ง
มาหาเบิ่งค่ะ นี่ดอกมันบานปานนั่นแหละ
นี่ไง
เอา
นี่
อุ้ย
ฮะเอาเอายังมึงกองก้นใส่กูอยู่
เอานี่นะ
ฮะ
อืม
มา
หาร้อนเลย
เอามึงกะจิ้ม
เอาไหม
มึงกะจิ้มให้กูแน่มึงกะ <laughs> มึงกะแบ่งกูแน่ เอาเอาเขาเอาอะไรว่ามึงกะแบ่งกูแน่มึงกะ เนาะ แบ่งกูแน่พอเมื่อต่ำบ่ เฮ้ย
ออกไปหาแล้วปะ
เผาเนาะ
เขาชินุ่มก็เอาเบิดนี่
ไปบ่ายโมง
เฮ้ยไปทางใดเฮ้ย
พอเห็นมันกำลังออกวันจริงเนาะ
อันนี้มันก็ยังจูมอยู่ เห็ดนี่ อยากเจอเองนะ
อยากเจอเองแต่มันไม่เจอ
เอออยากเจอเอง
คือพูดเขาเนาะ สับปะเบี้ยเขาเลย
อยากเจอเอง แต่มันไม่เจอ อุ้ยอุ้ย
ก็คือไหนก่อนกลุ่มนี้นะ
อุ้ยอุ้ย ใช่ใช่
หนูมา
ใส่ชูใส่ชู ครีมจุ่มนม
หา
ไปสิไปสิ ไปทักนี่
เดี๋ยวที่เราไป
เออ มา ตามหลังนี้ดีแหละมึง พอมันหาพอได้เอ็น ให้มันจิ้มแล้วก็มาปั่นกัน
มีบนคนเอาเรา
โอ้เนาะครั้งแรก หาเห็ด
เข้าคือกันเนี่ย
ปีนี้ครั้งแรก
จะเกิด
บ่แม่นว่าตั้งแต่เกิดแล้วหลายปีแล้วนี่ แต่ว่าหลายปีแล้วบ่ได้หาเห็ด อย่าหมุนหกหลายเด้ออีละ <laughs> โอ้ยเขาหมุนวัดละ ถ้ามันจะมี มันก็คงมี นะ ถ้าแม่นบุญเฮามันหักสิได้เว้ย บ่แม่นบุญเฮามันหักบ่ได้ เฮ็ดปวกมันกะสีห่าวๆคือใบตองเนาะ มีแต่บอล บอลบอลคนเคลียร์บอลคนเอา ลองจิ้มมันก่อน พ่นมันเคลื่อน เคลื่อนอ่ะ ห่วย เพิ่นบอกว่ามันออกถูกโพน ผ่านมาหลายโพนเลยได้นี่ เฮ็ดอีช่างสัน เขาคือบอกเอาสะเฮ็ด เฮ็ดอะไรนี่ เฮ็ดเบื่อ โอ้ย หาหน่อไม้ก่อน สิได้อยู่บ่ มาตะเวนเพนป่านนี่แหละคือสิบ่มีเฮ็ดแล้วล่ะ ไปทางใดชู พา พาเอ้ย ห่วยหงไปไกลป่านนั่นบ่ ใช่ป่ะบ่จักทางไปได้บ่ โอ้ เด้ <laughs> ห้องเขาแล้วบ่เนี่ย
เป็นเฮาได้เฮาก็สิบ่ได้เนาะเนี่ย
เอออยู่นี่ก็เจ้าว่ามีมึงเนี่ยขี่ปะนะ
ชวนไปหาป่าเดี๋ยวนั้นว่าป่าเดี๋ยวนั้นบ่ได้มีนะเสียง
อุ้ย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 ตายตายตาย ไปหาบ่งเป็นแปลนนะกู <laughs> โอ้
ตรงนี้เหรอ
โมโหแล้วกู
อืมตกใจรอได้ยิน
ไปทางใดกูก็ย่าน เฮ้ย
เดี๋ยวพวกนี้บ่มีแล้ว
ไปทางไหนวะ
โอ้โหมันมีติดเทียน
โธ่ยังห้องเอารถไปยัง โอ้ มาพี่เด้อ ไปไปไปทางนี้อย่าไปดิ
เออ ไปหาทางใหม่ไป
มาเป้มาเป้
บ้องก็เล่นลายดีนี่ บ้องลายดี
อดเอาแต่ที่เนาะ หาทางได้ผมไม่บ่ง ป้า มาพี่
ได้บ่
ที่หมองคนเอาผู้พวก
แม่นแล้วน่ะ เขา
อ๋อผมก็เล่นที่ไหนนะ
เขาก็บ่เหลือไว้ให้เขาจักดอกเนาะ น่ะมีแต่หมองเขา
เจ้าจังบ่กล้าใส่เกลือตบมา
โอ้นี่ ยินนี่ไปเลยนะ
อืม บ่อนเขาเอาแหละ ยางบ่ได้เบิ่งอย่างเลยกูจะเบิ่งแต่ตีนเจ้าของ
เช้าได้ครับผมมีคนไทย
บ่แม่นทางนี้แต่ว่าเฮามา
เรียบร้อยแล้ว
ว่าอยู่ทางนี้มันบ่งเอ้ยหลายเลยเก่า แต่จะบ่งก็เล่น
บ่งก็เล่น
อย่างนี้
เจอแต่เฮ็ดผีเบื่อที่เฮ้ย น่ะ ประเทศปวกก็บ่เจอ เฮ็ดคนเบื่อแม่นเฮ็ด บ่แม่นเฮ็ด
อ่ะ เด้อ เด้อ มาพี่เอ้ย
รอพุ่นแล้ว
<laughs> ไปห้องมาพี่อย่างเดียวดิ
เจ๊ไม่ได้
อืมยังไงน้องวางสอน
น่ะดอกมันเนาะ
ดอกเห็ดปวกเลยนี่นะ
ดอกมันอันนั้นเลยอันนั้นบินเลย
แต่เขาเอาเลยนะ เอาซับถิ่มเลย
ขวง
จะมีจะเอากินตี
ขวงแค่เนาะ
เนี่ย
อืม
นี่นี่เลย
สับถิบเห็นยังเนาะเฮ้ย
บ่เก่งใจคือ เนี่ยนะ
เฮ็ดบดไปซับไปกูได้ สามดอกนี่นะ
โอ้ โอ้
<laughs> จับไปกูได้ไหม โอ้ยบุญตาบุญตา
เนี่ยนะ
โอ้ยได้สามดอกสามดอก หามดูนั่งในพ้น
เสี่ยวมันออกเสี่ยวกับเขา
อืม โอเคเนาะ
มันไม่ได้ออกลายเป็นงูเลย
มันออกแบบเป็นยมซื่อเนาะ
ยังไม่ได้
นี่ดิไป
จุ่มอยู่
จุ่มเดียว
เห็นบ่
นี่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 
โอ้บ่เห็นด้วยตัวนั้นนี่เลย
ดิดิจับดูดิ ดิดิ นี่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 
แล้วบ่เห็นมันจะจูมันไป
โอ้ มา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  หันหักก้อยซับ
นี่ดอกเขา
ให้ชูเสียมชูนะชู
ไม่ดอกเขา ฮะ
เสียมนะ
ดอกเขามันสำราบอยู่เบิ่ง เห็นบ่ดอกเขาบ่ปีอยู่นั่นนะ
นี่นี่ อ๋อนี่นะมีแค่ที่แหละนี่
โอ้ ผักนี่เนาะ
จับดู แต่ว่าซับบ่ได้ตีนมันเนาะ
อืม
นี่
เฮ้ยพาใหม่มา เอา
นี่
จ้า
จับบอกนี่แน่
ไหนพาใหม่
เรื่องคนว่า
โอ้ย
เฮ้ยเบิ้ง เออคอยจะคอยเอามีดง่ายเอาหลังไอ้เยี่ยม คอยมีดดัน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 น้ำ
โอ้ย นี่เด้
หักเบิด
โอ้ย ตายตาย เห็ดปวกเห็ดปวก มันแน่นเนาะ
เออเนี่ย
จบหอเลย
แม่เขาบ่อย
โบกโบกว่าป่านมันไหลเพิ่น
เฮาได้ดีได้มันจะวงกระเด็นลงง่าย
บอกไปเอาเห็ดปวกน้ำอีดีพี่
เอา
อ๋อเนี่ย มันเอาไปแล้ว
ไม่เอาแล้ว
มันเอาไปแล้ว
ไม่ดอกจูมนี่นะ
ดอกยังก็เอานะเอานี่เนาะดิเนาะ
ผมจุ่มเดียวจูมเนาะ
เนาะพาเนาะ
เราหาตามหมู่พวกรูปด้วยเลยมี คนเอาเบิดก่อนนะคนไหน
ลูกลุย
เขาเอาเบิดชุดดอกแล้วเนาะ
ลุยปลุยขึ้นมา
โอ้ย
กูมา
ไม่ได้รวบเลยนะ
กูมากูหาก็เห็นปลุยปลุยขึ้นนี่แหละ
โอ้เรียนไปครับ
อุ้ยง่วงเฮ้ย
ต่อนะ
โอ้ย มาสู้อยู่นี่มันบานนะสู้
มันออกคือเรื่องของร่างคุณเลย
พามาไหมพา เอากับบลายกันเนาะ แบ่งกันเอา
ดอกตูมบ่เหรอ
บ่ได้จูมผู้ผู้
ไหนเลย
อืมพอแน่
เอาเร็วๆ อ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม
บ่
จับดิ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  จับดิจับดิ ง่ายไว้นี่
เออของพูเนาะ
ง่ายไว้ กูถามมึงอยู่หรอก
ถ่ายบ่เอาเลยได้จ้ะ
เอา
เอาไหมค่ะ
งานนี่ กูถามมันเอาป้ากู
เอาไหม
อุ้ย
หอมแน่
หอมยัง
ตอนนี้วิธีเลย
เดี๋ยวหอมขีดเขานะ
ข้างนี้ข้างนี้
เห็นดอกบานเฮ็ด เช่าเลยนะ
เฮ็ดบ่ได้เอาเลย
เฮ็ดเครื่องเกียบเลยเลย
กินเลย
มาชั่วโมงนี่ดอกกันก็เบื่อ
อืม อ่ะเคลียร์บ้างดู
โอ้ยลอยเลยชาวเอ้ยสีบ่งจะบ่งตัวใหญ่เลย
ห่วย
บ่งไหลมาใช่ไหม
ยอมบ่งอยู่แล้ว
ใช่ว่าเราลองห้องนั่นบ่ รอบเลิกเลย ผมพูดใช่ไหม นี่เราไปก่อน ลองใต้รอบไปเลยคือไปเลยเลย
ตอนนี้บ่ฮู้ว่าทั้งใดทั้งใต้ทั้งเหนือเลยหมุนอย่างเดียวเลย มองใดมันเห็นขี้ว่องหลายๆแลนกระตื้อ แลนวิทย์อ่ะ ยัง ไม่ มาอีมาเออแท้ หมุนไปตามหลังอีพ่ายดอกกู
ต้องมา
เอา จับเอาใส่ ไม่ชู ดีๆนะชู
นี่มีหนทางนำเลย
อืมเขาก็ไปหนทางเขาได้จ้ะ นะบอลเขาเอาให้ปวกเนาะ ห้องนี้นะชู มันยังเหลืออันเหียนหนึ่งกูเอา เหลือตีนมัน โอ้ยตีนมัน <laughs> โอ้ยเฮ็ดเขาเอาแล้วตีนมัน เฮ้ย โอ้เนาะหาเฮ็ดครั้งแรกนี่ก็ได้ เกลือแตกเกลือแตน โอ้คอยเอาสักหน่อไม้ สักเฮ็ด นี่ เฮ็ดคอย <laughs> พอกินได้ได้คอยผู้เดียวนี่ พอกินแล้วคอยนะ พอแจวเลยนะเฮ้ย แม่นพอแกงเลย
งานนะ แล้ว บอก บอกทำเลยว่า
เอาผ้าเขาเขาได้ลายเลยเศร้านี่
มาปั่นกันในภายในเห็นปะ
อืมสีบอก
มา นี่ที่กระยานแต่ขี่โบก
ทีได้ งานดอกเองถูกลอง
นี่
มันบ่เห็นฮอดเฮ็ดอีพา อยู่ใส่อยู่
ช่วยเหยียบเพชรเลยเรียกว่า ฮะ เราไปจุ่มจืดแบบคือเห็นเนี่ยนะ
บ่เห็นบ่เห็น
เห็นปะคะ
นี่บ่คันเห็นบ่
นี่บ่เห็น
เห็นแล้วบ่พาเห็น บาทเน่หนังเป็นจูม
แม่ดอกจูมัน
ยามบานยามมันแข็ง
อืม
ไปยังนี่
นั่นได้ก็นะเฮ้ย
ได้แกงนะพ่อได้แกงเนาะแกงอยู่
พ่อแกงกับหาคอคนนะเหมือน
ไปไป
มาไกลแต่เนาะพาเนาะ
โอ้โหพวกนี้เขาหมุนนะ
เอาคักเอาแน่ดีนี่
ไม่ใช่ทาง
เป็น
เขาม้วนที่เช่า
โอ้เขาก็บ่ไหวเขาจักดอกแท้ เอาคักเอาแน่เอาเบิดอะไร
ขี่พวกเล็ดโอ้โห บายพวกตรง ไปของมันนะ
เดี๋ยวกระบังหูบังตาเขาหยอก โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อยู่หน้าโคโลจิตจิต
อยู่ใช่โลเจ็ดสิบ
หน้าโค้งเนี่ย
บ่
เออโลจิตจิตโอ้หลายเลยนะ
สิซื้อเอานี่ โลเจ็ดสิบ
ไม่ได้บอลขึ้นไปที่เสาเลยมั้ย อืม ไปอย่างแล้ว
ใช่
เช้าหรือยังมาเตะพุ่นนะ เราจะต้องหาตอนนี้ว่าเมื่อยว่ะ เอาให้ดอนในเช้ามาพุ่นนะ
บ่ เอาแบบย่างไปหาเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อไปเวลาเขากลับนะถ้าย่างแบบซื่อๆมันเมื่อย
ลงนั้นลงนี่เลยปะ ในลงดอนนะ ลงห้องนั่นเป็นห้องห่วยนะ
แล้วแต่แหละ
มีทางบ่มี
นี่แล้ว
เด้นี่นะ
นี่ก็คือเราหักกันตื่นเตือนเดือน
อ้า ทีแบบนี้
เอ้ยด้วย
ผักนี้ป่าอ่อยโอ้ลืมซื้อเลขโอ้ยซื้อเลขก่อน
โอ้ย
แล้ววะ
นะเพื่อปิดเบิดอีกกับพอง่ายหัวกะ <laughs> ที่วัน โอ้เนาะ หาน้องอ้อยมาแกง เอาวัด เอาน้องอ้อยมาแกงกัน เกือบเปียก โอ้ย อ่อนขนาด ปลาลงเลย ไปโอเคจ้ะคลิปนี้เขากสิคอโตไปก่อนบัดนี้เนาะ ไปหาต่อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีวัชโกสุโคเนาะ
เห็นว่าเราอยากขายมา